ขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอเคครับ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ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 
แป๊บนึงนะ ขอติดไม้หน่อย ติดไม้
หนึ่งหนึ่ง
เอาน้องมาแล้วน้องมาแล้ว
ไปค่ะ อ่ะ ขึ้นกับบีค่ะวันนี้การงานพิซซ่าคอมพานี
จะเป็นลม
เดี๋ยวให้กินพิซซ่าสองถาดเลย
อ่า
เพราะว่าเขาหนึ่งแถมหนึ่งอยู่พอดี
ได้ข่าวว่าสองถาดเนี่ย279 บาทเองเหรอ
ใช่
ได้อะไรบ้าง
ได้อะไรบ้างก็ได้พิซซ่ากับพิซซ่า
เออคู่กัน
เป็นหนึ่งแถมหนึ่ง
ใช
แล้วก็ยังมีหน้าใหม่ด้วย
่ น้ำอุ้ยหน้าใหม่เหรอ
หน้าใหม่ อ๋อพิซซ่า อันนี้หน้าเก่า
อ่า
ก็จะเป็นหน้าไส้กรอกยั่วนัวเบคอน
เบคอน
อ่า
ครับ
อะไรนะครับ
ชิมแล้วครับ
ชิมแล้วครับ มันก็ยั่วๆหน่อย
นัวไหม
ยังไงยุ่ยๆยัง
มันก็ยั่วนิดนึง
แล้วมันนัวยังไง
มันก็นัวแบบ อ๋อ
แล้วเบคอนนะเบคอนอ่ะ
เบคอนมันก็กรอบไง
ขึ้นรถทรูปเมื่อกี้ทั่วสยามเป็นไงบ้าง
ก็
เหมือนหาเสียง
มันหา ฟิวหาเสียงเหรอ
เพราะว่าปีนี้เราจะลงเลือกตั้ง
อ่า
ในนามของพรรคอะไร
แล้วเลือกตั้ง
ฮะ
พรรคอะไร
พรรคอะไรไม่รู้แต่ว่าต้องกินพิซซ่า11 12
พรรคทำงานมาสั่งพิซซ่า1แถม1
ไปได้รอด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 เป็นไงให้กับการทำงานตรงนี้ปีเก่งในการเป็นพรีเซนเตอร์ของพิซซ่าในครั้งนี้เป็นไงบ้าง
อะไรนะ ก็ดีใจนะครับเพราะจริงๆแล้วพีพีเนี่ยต้องเล่าว่า สมัยก่อนหรือว่าแม้กระทั่งจนทุกวันนี้นะคือกินมานานแล้วอะพีพีก็เป็นคนที่ชอบสั่งพิซซ่าแล้วก็สั่งทีก็คือ
ใช่ครับ
ติ๊กทุกช่องเติมทุกอย่างเติมชีสเติมขอบไส้กรอกเติมอะไรต่างๆเติมหน้าเติมอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยพีพีเขาเป็นคนที่ชอบกินแล้วก็ชอบสั่งพิซซ่ามาเลี้ยงทีมงานแล้วก็เลี้ยงเพื่อนๆตลอดอะไรเงี้ยผมก็ชอบสั่งมาเหมือนกันเมื่อก่อนอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนกับว่าพอโปร1แถม1เนี่ยคุ้นเคยแล้วก็รู้จักดีแล้วก็ดีใจที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของทาง
ครับ
The Pizza Company 11 12ครับ
ครับ
อ่ะพี่เป็นไงบ้าง
ก็จริงๆก็คือโปร1แถม1เนี่ยหรือว่าแคมเปญ1แถม1ของทาง The Pizza Company อะครับผมก็จะเป็นแคมเปญที่ใหญ่ที่สุดเลย แล้วก็ทุกคนก็คือน่าจะเคยได้ยินอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็ดีใจมากครับผมที่ได้มาจอยแคมเปญนี้แล้วก็จริงๆ
ตั้งตารอด้วยใช่
คือสั่งพิซซ่าตลอดอยู่แล้วจริงๆ คือแบบนึกถึงพิซซ่าพี่ก็คือแบบนึกถึง11 12 ตลอดครับ
สั่งกันได้นะโปร1แถม1ตอนนี้
ใช่ครับ
อ่ะโอเคไป
ถึง 17 เมษายน
จะไปที่อะไรอีกทีที่เอากินอีกทีลูก
ครับผมสั่งได้อ้าวกระตุกเลย
ครับผมก็โปร1แถม1นะครับผมคู่ฟินขวัญใจมหาชนนะครับก็สามารถทุกหน้าทุกขอบ
ทุกหน้าทุกขอบ ทุกที่
ทั่วไทย
ทั่วไทยเริ่มต้นเพียง279 บาทนะสำหรับ2ถาดนะครับ
ครับผมจนตั้งแต่วันนี้นะครับผมจนถึงวันที่ 17 เมษายนนี้นะครับ และมีหน้าใหม่ด้วยคือไส้กรอกยั่วนัวเบคอนครับ
สั่งได้ทางไหนบ้าง
สั่งได้ทางโทรสั่งก็ได้ 11 12 ก็ได้แอปพลิเคชันก็ได้ หรือว่าเว็บไซต์ก็ได้ครับผม
เว็บไซต์ก็ได้
อ่ะไปนะ
ถามเรื่องขากระตุกเนาะเป็นไงคะพี่
เออ
อะไรนะฮะ
บิวกิ้นเมื่อวานมันมีคลิป
มี
กล้ามเนื้อขาเรากระตุก
ออกมาที่ตอนแถลงข่าวมันมีกล้ามเนื้อกระตุกที่ขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ จริงๆก็ไม่ได้เป็นอะไรครับแค่แบบแค่ชินเวลาแบบ เวลาไปเล่นเวทอะไรเงี้ยเราก็จะแบบเกร็งขาดูกล้ามตัวเองอะไรเงี้ย
พอมันเก่งมากเหมือนเส้นมันตึงนะ
มันเหมือนมันชิ นนะเวลามันตึงแล้วมันก็จะแบบเหมือนเกร็งเช็คเฉยๆ
มันจะกระตุก
นะแฟนคลับก็คือเป็นห่วง
แต่จริง
กลัว
กันใหญ่เลยว่าเออบิวกิ้นเป็นอะไรหรือเปล่า
อ๋อไม่ได้เป็นครับผมเป็นปกติครับผมแต่ว่าก็จริงๆมันก็ดูแล้วมันก็เสียบุคลิกนะก็พยายามเดี๋ยวจะลองปรับดูครับ
ไม่ใช่แต่แบบหลายคนเป็นห่วงว่าเอ้ย เราทำงานหนักหรือเปล่า
แบบเป็นโรคพักงานหนัก
เดี๋ยวอาทิตย์
อะไรเงี้ย
ไปหรือเปล่า
หน้านี่ผมมีนัดตัดขาแล้วเนี่ย
อ๋อ
ล้อเล่นล้อเล่น
เหมือนแฟนคลับบอกก่อนหน้านี้เหมือนแบบก็เห็นตากระตุกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ มันจะมาเป็นพักๆคือช่วงที่ตากระตุกมันคือช่วงที่ ผมใส่คอนแทคเลนส์แล้วคอนแทคเลนส์มันจะชอบหลุดออกจากตา
เป็นช่วงที่มีพิรุธ
ใช่ ผมก็จะหลับตาเช็คอย่างเงี้ยว่าข้างไหนชัดข้างไหนไม่ชัดข้างไหนยังออกแล้วมันก็ติดนะพอทำเลสิกมาแล้วมันก็ยัง
อ่าอ่า อ่า
คือสุขภาพเราเต็มร้อยอยู่
ติดอยู่
ร้อย
ตอนนี้
เต็มร้อยครับผมเต็มร้อยครับ
จริงๆเราไปเช็คสุขภาพบ่อยไหมกิ้น
ก็ปีละครั้งครับปีละครั้งก็ check up แบบเต็มเหนียว
เริ่มเหนียว
ใช่ครับ
เราเห็นแล้วที่เป็นแฟนแฟนเขาแชร์กันที่แบบเอ้ยเราขากระตุกตอนนั้นเราตกใจป่ะ
ก็ไม่รู้ว่าบางทีทำก็ไม่รู้ตัวนะครับแต่ว่าหมายถึงว่ามันก็ไม่ได้รู้ว่า มันเป็นอะไร
เป็นอะไร
อ่าอ่า
ใช่ใช่ใช่ครับ
แฟนเขาโฟกัสทุกอย่างของเราเลย
ครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงครับแต่ว่า
เออ
แข็งแรงดีครับผม
อืม
อย่างตัวเองห่วงสุขภาพแค่ไหน
โอ้ก็ค่อนข้างห่วงสุขภาพนะผมก็พักผ่อน นอนออกกำลังกายอะไรเงี้ยแล้วก็ check up กินอาหารที่ดีตลอดอย่างเช่นพิซซ่า
อ่า
นะดูมีเกี่ยวกันไหม
เติมพลังงานเติมพลังงาน
ใช่ใช่
แต่คนนู้นข้างๆเราก็เพิ่งไปพักผ่อนมา
ที่ไหน
อาจจะไปไหนมา
ชิวๆเลยแหละ
อ่าเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ไปที่ไหนมา
อะไรนะ
ไปที่ไหนมา
ไปเที่ยวไปหัวหินเอง
อ่า
ไปกับเพื่อนๆ
อ่า
ก็เสิร์ฟความเซ็กซี่ความแซ่บให้แฟนๆเนาะ
เออ
เพราะว่ามันยั่วนัวเบคอนไง
อ่า
เดี๋ยวจะสู้พิซซ่าไม่ได้
ขายเก่งมันก็ต้องยั่วๆกันหน่อยเนาะ
แล้วก็ต้องยั่วๆกันหน่อยครับผมยั่วโมโห
โอ้ เป็นไงบ้างพี่กับการเนี่ยมีโอกาสได้ไปพักผ่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีครับผมก็เหมือนไป refresh ตัวเองนั่นแหละครับแล้วก็ทำให้แบบเรารู้สึกว่าเราแบบไปเติม energy ให้กลับมาทำงานได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ภาพที่ออกมานี่คือเซ็กซี่เยอะมากเลยนะภาพที่ภาพเกี่ยวกับเซ็กซี่
ปาดเหงื่อปาดเหงื่อ
เซ็กซี่หรือเปล่า
สุดๆเนี่ยฮอตเลยที่รูปที่แบบ
เห็นแล้วเหรอรูปไหน
ให้กี่คะแนน
อะไรนะ
ให้กี่คะแนนให้กี่คะแนน
ก็งั้นๆลงนี่หลายปีแล้วงั้นๆแหละ
ไม่เคยทำท่านี้
อะไรนะ
ไม่เคยทำ
จริงเหรอสวยไหม
ของเขามันแบบ number one อยู่แล้วพี่พีอ่ะคือแบบ เห็นจนชินแล้ว
เห็นดูจิน
อยากเห็นเขา
หมายถึงว่าเขาลงแบบเห็นแบบเซ็กซี่ตลอดนะเป็นแบบเป็นทางของเขา
อ่า
นานๆลงท
ละ
งั้นเราอยากเห็นเขาแบบไหนถ้างั้น
ี
อะไรนะ
ถ้าแบบเบื่อแล้วว่าอยากเห็นแบบไหน
ก็เขาเป็นแบบที่เขาเป็นก็ดีอยู่แล้วครับผม
เออ
อะไรนะฮะ เป็นคนละ way กันนะผมคนละทางกัน
เราเวไหนเราเวไหน
ผมเป็น way เท่ หล่อ
เออ
ครับ
เออ
เหล่ท่อ
หล่อเท่
เออเขาก็เท่แหละครับผมแต่เรื่องหล่อก็แบบ
อ่ะยังไงหล่อไหมหล่อไหม
สมบัติของชาตินะพูดดีๆนะ
เออใครบอกเขาบอกชาติ
ฮะ ฉันบอกเอง
อ่า
หล่อเขาก็หล่อแหละ
ขอบใจขอบใจได้ยินบ่อยแล้ว
อ่า แต่เราไม่คิดจะทำแบบว่าเออตามเขาบ้างเหรอความเซ็กซี่
อะไรฮะอ๋อ
ใกล้ summer แล้วลองมั้ย
เออใกล้ summer แล้ว
ผมไม่ได้แบบ โอ้โหผิวนวลผ่องอย่างเขา
ผมกินเยอะบอกเขาไป
กิน พิซซ่าไง
อ่า
มันอร่อยอ่ะ
แต่เราก็ออกกำลังกายนะกินเราต้องแบบมั่นใจในรูปร่างหน่อยสิ
มันอร่อยอ่ะอะไรนะ ก็ผมไม่ค่อยชอบโชว์ครับชอบแบบเก็บไว้เดี๋ยวรอพอดูในงานที่มันแบบปัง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 มันจะเห็นแล้วมันจะได้เซอร์ไพรส์เลยทีเดียว
เออ อ๋อ
น่าจะได้เห็นว่าปีนี้มันมีงานอะไรนะ
อ่า
มันจะเป็นภาพคู่ยั่ว
เออ
อะไรนะฮะ
ๆภาพคู่ยั่ว
ทำคู่แบบนี้ว่าเป็นหนึ่งแถมหนึ่งไง
ทำท่านั้นสิทำท่านั้นสิ
ท่าไหน
หนึ่งแถมหนึ่ง
เออ
พีพีเขาไม่เคยชวนผมไปทำอะไรพวกนี้หรอกเขาทำอะไรเขาก็ไปเที่ยวเขาไม่ชวนผมเลย
เอาทำไมไม่ชวนพี่ทำไมไม่ชวน
อะไรนะ
ไม่ชวน
อยู่หรือเปล่าวันนั้นน่ะ
ไม่อยู่ทำงาน
เวน้อยใจเหรออันนี้
เออ
เวน้อยใจใช่ไหม
ฮะเขาพูดเป็นงั้นเหรอ
โอเคไหม
ไม่มีอะไรแล้ว
เอา
เอามีสิมีสิ
เอา ครับ
ไม่ใช่ กับความสำเร็จตลอดปีนี้กับรางวัลที่เพิ่งได้รับมากับงานเพลงที่งานไลน์เมโลดี้
ครับ ก็ RPP ก่อน
ยังมี
ครับผมก็ของพีได้เป็นรางวัล
Best Male
Best Male Artist of the Year ใช่ไหมฮะ ครับผมก็ดีใจมากๆครับก็เหมือนแฟนๆก็ร่วมกันโหวตให้ได้รางวัลนี้ครับผมแล้วก็รู้สึกว่าแบบเออมันเป็นรางวัลที่แบบเออก็มีค่ากับพีมากอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบเป็นรางวัลในนามของศิลปินอะไรอย่างเงี้ยที่เป็น artist อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ขอบคุณแฟนๆครับที่สนับสนุนตัวพีด้วยแล้วก็ตัวบิวกิ้นด้วย
ครับแล้วก็ของผมเป็นรางวัลMelody of the Year นะครับผมก็ดีใจเพราะว่าเป็นปีที่2แล้วที่มีโอกาสได้รับรางวัลนี้นะครับปีแล้วก็เป็นเพลงชอบตัวเองตอนอยู่กับเธอนะครับปีนี้ก็จะเป็นเพลงMr. Everything ก็ดีใจนะผมดีใจที่เหมือนว่าเพลงเรามันมีคนนึกถึงแล้วก็เอาไปใส่เอาไปทำเป็นเมโลดี้ไปทำเสียงเรียกเข้าอะไรเงี้ย ก็ มันเป็นกำลังใจมากกว่ากำลังใจที่ผมว่าหมายถึงว่าเราก็ยัง happy แล้วก็มีไฟที่จะทำงานต่อไปคิดอะไรใหม่ๆพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยผมว่าสิ่งที่มันสำคัญที่สุดของการเป็นศิลปินหรือแม้กระทั่งนักแสดงหรือหมายถึงว่าบุคคลสาธารณะผมว่ามันคือการที่เราได้รับคุณค่าเนาะเรารู้ว่าเรากำลังทำทุกวันนี้แล้ว มีใครที่ได้อะไรจากมันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
อ่ะมีข่าวร้อนมาจากทางบ้าน
ข่าวร้อนเลย
เขาบอกว่ามีข่าวว่าไมค์พิรัชต์แอบซุ่มคบสาวบกมีคนบอกว่าบิวกิ้น
บิวกิน
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ พี่ไม้ เขารู้กันหมดเลยนะเนี่ย
เออ
เอาความเป็นจริงเลยนะฮะ ผมไม่รู้เรื่องเลยฮะผมไม่รู้เรื่องเลย คือพี่ไม้นี่ต้องถามพีพีพีเขาจะสนิทกับพี่ไม้
พี่ยังไงครับ
พี่ถึงไหมคะอย่างงี้
จริงไหมบิวกิ้นจริงไหม
สาวบกคนไหนอ่ะ
คือจริงๆพี่คบกับพี่ไมค์
อ่า
แต่ว่าเราเลิกกันแล้วเพราะว่าเราเข้ากันไม่ได้
บิวกิ้น
ก็เลยกลายเป็นบิวกิ้น
ใช่ ใช่ รักสามเศร้า
พี่เศร้ามากแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่ามีพิซซ่าที่ดี
เพราะ อ่า
เสียสละให้บิวกินได้
ใช่แล้วมันหนึ่งแถมหนึ่งอ่ะก็เลยแชร์กันได้
อ่า
สรุปพี่ไม้เป็นพิซซ่า
พี่ไมค์ซื้อบิวกิ้นแถมพีพีไง
อ่า
ไม่จริง
ไม่ใช่สิพี่สาวบอกรจะเป็นผมได้ยังไงไม่ใช่ไม่ใช่ครับก็ผมไม่รู้เลยหมายถึงว่าไม่เคยคุยกับพี่ไม้เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถามเจ้าตัวดีกว่าว่าแกจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้นะใครก็ไม่รู้จริงๆเลยครับ
อ่าเออ อ่า แอบ เนี่ยแอบทักไปถามเลยแบบเนี่ยเขาโยงมาหาผมแล้วเนี่ยบอกบิวกิ้นเนี่ยแอบ
ให้พีพีถามเลยพีพีเขาสนิท
อ่า
บอกก่อนไหนกันแน่
มีบกไหนอีกอ่ะ
อาจจะเป็นตำแหน่งของนิตยสารหรือเปล่า ไม่รู้โบยๆไปก่อน
บรรณาธิการเหรอ
บอกก็คือย่อมาจากอะไร
เบคอน
กรอบ
กรอบ
เออ
จากไส้กรอกยั่วนัวเบคอน
ใช่ครับ
อ่านะคะ
หลังๆนี่เวลาพีพีเขาลงรูปอะไรใน story เราชอบแกล้งเลียนแบบแกล้งตามเขาเหรอ
เฮ้ยผมเปล่านะผมเปล่านะผมไม่ได้เลียนแบบนะมัน
อ่า
มันก็เขาคงคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยพี่
เป็นความบังเอิญ ไม่ผมเห็นแล้วแบบจริตมันแบบ
อ่าอ่าอ่า
มันก็เลยต้องขอสักนิดนึง
ขอสักนิดนึง
ขอสักนิดนึงมันแบบตอนนี้คุยกันมันก็ปกตินะแต่พอก็มา
เขาแค่นี้เขาแค่นี้เขาทำแค่นี้แบบ อ๋อแค่อย่างเงี้ยเออ
อ่า
มันก็เลยแบบมันยังไงนะมันเป็นยังไงนะขอลองซะหน่อยอะไรเงี้ย
มันเที่ยว อ่า อ่าเราก็ลองดู
ใช่เห็นแบบเอ้ยมุมเดียวกันเลยเราทำงานต่อกันเลยครับ
อ่า โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บ
สาวบก
สาวบก
ครับ
ที่จริงแล้ว ที่จะปล่อย MV วันนี้นะแต่ก็ถาม
พรุ่งนี้บ้าง
จะได้ถาม feedback
พรุ่งนี้บ้าง อ่ะเด็กๆขอกล้องนี้นะคะพี่บีพี่พี่ครับขอกล้องแม่หน่อยลูกนี่นะคะอ่ะนะครับหนึ่งอ่ะนะหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
ขอกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม
วันนี้
อ่ะพี่พี่บิวกิ้นกล้องนี้ต่อจ้า
วันนี้ไม่เก็บไหม
โอเค
แม่เก็บไหม
ครับ
นี่ขนาดแค่แป๊บเดียวนะแล้วเด็กๆไปมารอบสยามเลย
อันนี้จะ เป็นลมอันนี้จะเป็นลม
จะเป็นลมแล้วครับแค่นี้แหละ
จะเป็นลมของจริงงานนี้
ครับ
ตรงนี้ครับ 1 2 3 1 2 3โอเคครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับอ๋อโอเค
น้องจะเป็นลมแล้วค่ะ
เออ
โอเคครับ
เชียร์มวย
เบลเชียร์มวย
เบลโปรโมเตอร์มวยมาก
โอเคครับ ครับ ครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปเลยไปเลย